ดีค่ะทุกๆคนสำหรับค่ำคืนนี้นะคะ ก็ได้มาพบกับแอดปาร์ตี้เช่นเคยนะคะ เจอกันในช่องหุ้นไทยหุ้นนอกนะคะสำหรับค่ำคืนนี้แอดปาร์ตี้จะมาให้แนวทาง หุ้นสามรัฐนะคะ ก่อนอื่นเลยเพื่อไม่พลาดการติดตาม ขอให้ทุกคนช่วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ และเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดในการคำนวณเลขขอให้ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะ รัฐแรกนะคะ
ทีนี้ค่ะทีมข่าวคุยกับอาสากู้ชีพวิชัยเวชที่ไปเก็บศพนะคะนาย
รัสเซีย ติดรูดเบิ้ลนะคะ
บอกว่าจุดที่พบชิ้นส่วนมันอยู่คนละทิศคนละทางเลยอะค่ะแต่ว่ากรณีที่ตกน้ำ
รัสเซียคืนนี้แอดให้รูด5ค่ะ
จะไม่เป็นลักษณะแบบนี้กู้ภัยบอกว่าจะไม่ได้แยกชิ้นส่วนแบบนี้แล้วไม่ได้ไปไกลแบบนี้หลังจากรับแจ้ง
เจาะเม็ดเดียว 59นะคะ หุ้นรัสเซียรูดเบิ้ลรูด5เจาะ59นะคะ
ตรวจสอบแล้วก็ลากเข้าฝั่งนะคะแม้ว่ามีแจ้ง
ต่อไปเป็นหุ้
จุดนี้จุดนี้จุดนี้
นเยอรมันนะคะ
เลยอะค่ะ
ประจำวันที่ 9 เดือนกุมภาพันธ์ 65 นะคะ หุ้นเยอรมัน ให้ติดรูดเบิ้ลทั้ง3รัฐนะคะคืนนี้
ดูวงกว้างไว้ก่อนว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับใบพัดเรือ ถ้าตัวอากาศสามารถกระจายได้ครับ
หุ้นเยอรมันคืนนี้แอดให้รูด5ค่ะ
แต่ถ้าอย่างว่าลงไปทั้งตัวเลยถ้าเจอทั้งตัวเนี่ย
เจาะเม็ดเดียว59นะคะ
จะหาไม่มาก
หุ้นเยอรมันรูด5เจาะ59นะคะ
ตอนนี้เจอ
ต่อไปเป็นหุ้นอังกฤษค่ะ
แต่ก็ไม่รู้ว่าโดนของใคร
ประจำวันที่ 9 เดือนกุมภาพันธ์ 65 นะคะ หุ้นอังกฤษ
พอรู้ว่าร่างอยู่ที่ใครเนี่ยก็ต้องคุยกับคนใกล้ชิด
ติดรูดเบิ้ลเหมือนเดิมนะคะ
ด้วยเหมือนเดิมนะคะคุณผู้ชมพามาดูเหตุการณ์นี้ที่พิษณุโลกค่ะมีคนถูกยิงตายคาวงเล่า แต่ว่าคนตายเนี่ยค่ะ
คืนนี้แอดให้รูด0นะคะ หุ้นอังกฤษ
เงินกู้นอกระบบ
เจาะเม็ดเดียว05นะคะ
เหตุมันเกิดจากอะไรให้ไปดู
หุ้นอังกฤษรูดเบิ้ลรูด0เจาะ05นะคะสำหรับค่ำคืนนี้แอดปาร์ตี้ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่ได้เข้ามารับชมรับฟังแนวทางหุ้นสามรัฐของแอดนะคะ แอดปาร์ตี้ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆปังๆมีตังค์ใช้กันทุกคนเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ